ไปติดตามถึงกรณีที่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการขยายรางรถไฟรางคู่ค่ะมาเรียกร้องขอความชัดเจนแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากการรถไฟแห่งประเทศไทยในกรณีที่จะเข้ามาก่อสร้างทางรถไฟรางคู่ค่ะวันนี้ณห้องประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการก่อสร้างรถไฟรางคู่กว่า สองร้อย คนค่ะได้มาประชุมเรียกร้องให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงถึงความชัดเจนเพื่อจะดูแลรวมทั้งเยียวยารองรับการอพยพรื้อถอนของการขยายการรถไฟแต่เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทางการรถไฟก็ไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เพื่อมาชี้แจงกรณีดังกล่าวนายสัญญชัยชูชาติพงศ์หัวหน้ากลุ่มบ้านมั่นคงชุมทางหาดใหญ่ซึ่งเป็นแกนนำของการประชุมในครั้งนี้ก็ได้เรียกร้องให้ทางการรถไฟมาชี้แจงถึงความชัดเจนในพื้นที่ของส่วนขยายรางรถไฟรางคู่รวมถึงแนวทางการช่วยเหลือเยียวยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค่าชดเชยค่ารื้อถอนแล้วก็การหาที่อยู่อาศัยใหม่ให้กับผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ของการรถไฟ ซึ่งทางนี้ค่ะรวมทั้งประชาชนจำนวนมากค่ะก็ได้มาเรียกร้องแล้วก็ขอความยุติธรรมจากทางการรถไฟค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายสัญญชัยชูชาติพงศ์หัวหน้ากลุ่มบ้านมั่นคงที่จะมาแสดงถึงการเรียกร้องในครั้งนี้กันค่ะ